คู่น้อย ผมคู่น้อย แล้วไปอยู่หั่น
ห่วย
หลังเดียวเขาบ้าน
สามตัว 100 บ่นี่หรือยังไง
ใช่บ่ครับ
ไล่ละจักบาท
ไล่ละ 4,000 ครับ ขายเลยครับแม่เพิ่นเอาไปเลี้ยงครับ
อ๋อ โอ้
ครับผม
คือหมานได้แม่
เจ้าของใหม่น่ะ เลี้ยงคือมีแต่กำไร ใครก็ซื้อ
สามตัว 100 ได้อยู่บ่ หรือซื้อเรียบร้อยแล้ว
ซื้อแล้วครับนี่
อ๋อ ตัวละ 4,000
สามตัว 120
สามตัว 120 โอ้ สุดยอดเลย แม่เราซื้อไปเลี้ยง
ปิดการขายนะครับ
ปิดการขายเรียบร้อย
จำไว้จัก 2,000 ก็ได้ตัว
ครับผม โอ้ เข้าท่า
เอาเจ้าของบ้าน
เลี้ยงหลายบ่แม่ ควายอยู่บ้านเลี้ยงหลายบ่
อยู่หั่นยังห้าตัว
ปาด สนุกเกี่ยวหญ้าอยู่บ่ หรือบ่ได้เกี่ยว หรือปล่อยเลย
เกี่ยวหญ้าเด้อเว้ย
บ่ ห่วย
พอดีเป็นแต่มีแม่บุญธรรม
สำบายตัวนี้
เล่มอย่างเดียว
ใช่อยู่ซั่น มีหมู่หลายอยู่ เอาไปปล่อยใส่กันเลย ขายแล้วเบิดแล้วครับ ขายแล้วเบิดละนี่ครับ ของแม่เรา
คุณแม่นะครับ
นี่ครับ ของแท้เลย
เจ็ดตัว ขายเบิดเลย
เอามาเจ็ดตัว
ครับ เจ็ดตัวครับ
บ่คู่แข้ว
บ่คู่ครับ คู่บ่ได้ครับ
นัดหน้านัดใหม่
สามตัว 120
120
ครับ
ตัวละ 4,000 ครับ โอ้ สุดยอดเลย
ซื้อแล้วแล้วครับ
สามตัว 100 แฮงผู้ซื้อแฮงไวกว่านี้
สามตัว 100 แฮงไวกว่านี้ โอ้ เข้าท่าครับ พอซื้อแฮง พอซื้อ พอซื้อ <coughs> นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ ซื้อง่ายขายคล่องครับ รุ่นนี้ รุ่นจิ๋ว เข้าท่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน วันเสาร์ที่ 13 ครับ กันยายน พ.ศ. 2568 ครับ นัดนี้ บรรยากาศคึกคักหนาแน่นครับ ควายน้อย ควายใหญ่ ควายเลี้ยงหลายนะครับผม นัดนี้ ห้วยฝ้ายพัฒนาครับ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับท่านใดที่ตามหานะครับผม ควายน้อย ควายเลี้ยง ควายเนื้อครับ นะครับผม เอา ก็คอยเลือกคอยพิจารณาเบิ่งครับ ช่วงนี้ราคาขยับขยายแน่บ่นะครับ ไปเบิ่งเอา เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้อง จั่งสิฮู้เปรียบเทียบนะครับผม ฮ้องเท่าใดขายเท่าใด เอาไปเบิ่งราคาล่าสุดนะครับ ไปครับ นายกมาละบาดนี้ เพิ่นว่า เปลี่ยนใหม่เป็นนายกล่ะ <laughs> นายก อ้าว นายทองเหม็นครับ มาแล้ววันนี้ สายเขาสายโบราณนะครับ สำหรับท่านใดที่ตามหารุ่นนี้นะครับผม รุ่นหายากพิมพ์นิยม เขาข้างละเมตรกว่าๆนี่ครับ อุ้ย นี่ครับ เบิ่งเขา เมตรเท่าไหร่หรือ 90 เซนอยู่บ่ หนึ่ง สอง 30 เซน ห้วย ประมาณ คันเอาสองฝั่งนั่นก็เมตร เกือบ 2 เมตรอยู่ เอาฝั่งเดียว 2 เมตร ขางละเมตรกว่าอยู่ดอก ขางละเมตรสูสีอยู่ครับนี่ เริ่มจากเงาเขาเลยนี่ ขางละเมตรอยู่ สายเขาสายโบราณเฮานี่ครับ รุ่นบางระจันรุ่นหายาก ตัวนี้เปิดราคาไว้
25,000
25,000เบื้องเขาเตียนซ่อนเนี่ย สายเขาของแท้ครับ ของแท้เลย นี่ครับเบื้องเขาบางอย่าง นี่ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับผม คักแห้ง 25,000นี่ครับเบื้องเขาก็คักเลย เอาไปอนุรักษ์ไว้ในเด้อพี่น้อง แล้วไปกินยากินอาหารเนี่ยตายไปหาบำรุง ส่วนสูงก็ประมาณ135อยู่ดอก นี่ครับรุ่นบางระจันมาแล้วเด้อใครหารุ่นนี้ นี่ครับเบื้องโครงสร้างโดยรวม โหโหดีพร้อมตัวนี้ โอ้นี่ครับ25,000 บาทครับรุ่นสงครามโลกบางระจันเนาะ นี่ของแท้ของใหญ่ สุดยอดสุดยอดนี่เซียนเข้าให้ไหม นี่ครับโครงสร้าง มันซ่อนแต่เขาเอาเฉพาะเขานี่จักบาทนะครับ 30,000หมด <laughs> ได้ป่ะ <laughs> เอาเฉพาะเขานี่30,000เอาไปทำกันซะว่าซั่นว่า <laughs> เอาตัวนี้ก่อนครับเอาเบอร์โทรไปก่อนครับ
085
085
770
770
4733
4733ครับผม
ใจโทรมาเลย
สนใจโทรมาครับผมนี่
คุยราคากันถูกต้องพร้อมกัน
สายเขานี่ครับ ของแท้สวยๆครับตัวนี้ แมนเบิดเลยป่ะครับนี่หนึ่งสองสาม ตัวหน่อยใช่ป่ะครับ 10,500ตัวนี้ครับตัวเถิกตัวนี้ ตัวเถิกตัวนั้นก็เถิกกันบ่ เถิกว่าสามเลยบ่ อ๋อตัวนี้ตัวเถิกตัวเถิกคือกัน โอ้หน้าตา ตัวแม่ ตัวกลางใช่ป่ะครับ
12,500
12,500เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งโดยรวมก่อนนะครับนี่ อันนี้ตัวเถิก10,500 12,500ตัวแม่ใช่ป่ะครับ25,000นะครับผมตัวแม่25,000ส่วนสูงกับสูสีกัน นี่ครับท้ายตัวเถิก ตัวเถิก ตัวแม่ เรื่องพ่วงหางท้าย โอ้ เบิ่งหน้าตา หน้าตา โอ้ตัวนี้หน้าตาดีเนาะตัวที่สองเนาะ ตัวเถิก
เคยได้กินน้ำมันอยู่เด้
โอ้
ตั้งสมัยก่อน
แม่นบ่พ่อ
เคยได้ใส่
เบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
084ครับ
084
087
087
6394
6394อยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอพิบูลครับ
พี่บูลนะครับผมโอ้มาครั้งแรกบ่
มาอันครับมาลองเบิ่งครับ
มาลองเบิ่งนะครับกล้วยเจ้าของเองบ่
บ่ครับซื้อมาคือกัน
เออใช่อยู่ส่วนโอเคครับมันๆครับผม
ครับผม
โอเค ไปหาแม่กับลูก โอ้แม่บักใหญ่ แม่ลูกลูกตัวผู้ บักละ
รอ
โอ้โคมนี่เปิดราคาไว้
45,000
45,000ครับหน้าตาเฉพาะลูกไส้เลยครับ
พอลูกใต้มือเจ็บ
17,500เฉพาะลูกไส้ ใครเอาไปเพี้ยนไปเกลือต่อนี่ครับ ลูกไส้แม่บักใหญ่เลย แม่ก็สิเหลือ จักบาท <laughs> สองหรือสามแม่
นะ
แม่สิเหลือสามอยู่บ่
แม่เปิดไว้30,000
แม่สิเหลือสามอยู่นะครับผมแม่สิเนี่ยเบิ่งเอาแข้งขา นี่ครับ 17,000แม่เหลือสาม กว่าโดยรวมโค้งดีอยู่แต่ว่าอาจสิพร้อมจังหน่อยขาดน้ำเลี้ยง ไปเติมเอา ห้องผ่านบ่หลายนะครับเด้อผู้คนมันห้องผ่านหลายที่เพิ่นห้องผ่านบ่หลาย เนี่ยเบิ่งหมื่นกว่าบาทลูก เนื้อถึงเนื้อถึงเพิ่นว่าตีเนื้อกัน เนี่ยเบิ่งโดยรวม โอ้ส่วนสูงก็สิประมาณ135อยู่บ่นี่
35 บวก
35บวก นี่ครับหน้าตาแม่มัน ให้ลูกตัวครับแบบนี้
ได้ลูกสามตัวจัง
ลูกสามตัว ครับแข้งขาเกือบเรียบ โอ้หมอเอาเงินจักบาทครับนี่ ผมนี่
ผมนี่เปิดไป45,000
45,000เอาเงินก็40,000กว่า
ตัวนี่ละ
40,000กว่าๆนี่แหละเอาเงินนะวะ ห้องว่า45โอ้ เอาโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมไผมักโทรมาเบอร์ใดครับ
080
080
7288
7288
533
533โหดี แม่บักใหญ่นิสัยดีครับเป็นแต่เลี้ยงอยู่
แม่ก็ท้องแล้วล่ะ
แม่กระท้องเรียบร้อยอีก
ท้องเรียบร้อย
ซื้อสองได้สามพอดีขยันทองมันใหญ่ ทองใหญ่ๆนะครับผม เอาไปเติมหญ้าเติมเฟืองเอาเลยพี่น้องนี่ครับ ไปเพี้ยนเอา
เติมหัวหารเอา
เติมหัวอาหารเอา
มีหัวหาร
<laughs> ประหยัดพลังงานไว้ดิ <laughs> ประหยัดงบประมาณเนี่ยครับนี่เอาไปเพี้ยนเอา ไปเลี้ยงเอานะครับเหมาะอยู่ คุณ แต่มันเป็นลูกเถิกเอามันขายหรอพ่อ
ยังอยู่ครับ
เจ้าบาทพ่อ
36,500
36,500แม่สาวหรือแม่ท้องนี่ยังไง
แม่ท้องว่างหรือจังไรนี่ล่ะผมก็บ่ฮู้คือกันว่า
แม่ท้อง ยังไม่ได้เช็คเบิ่งเนาะ
แม่นบ่ได้เช็ค
เอาตีเป็นท้องว่างก็ได้36,500นะครับเป็น ควายงามจักหน่อย ตัวสูงประมาณ135นี่แหละประมาณนี้บ่เกินนี่ นี่ครับ36,500ตัวดีเนี่ยก็ตามราคาเด้อพี่น้อง เบื้องไทยเบื้องดากเบื้องพ่วงหาง36,500ดากเป็นดากคือกัน นักเปียดเปียด ราคาห้องไว้
ไกลยัง
โดยรวมเปรียบเรียบเบิ่งเอา
รถที่มองขายหยา
เอาเรียบร้อยแล้วบ่นี้
มองไม่ได้ขายหยาเด้อ
เบอร์โทรไว้พ่อเบอร์โทรเฮา
061
061
027
027
1436
1436ตะการเฮาเนี่ยเบิ่งหน้าตาอีกครั้งหนึง นี่ล่ะ <laughs> หน้าตาเปรี้ยวเวว เอาเพื่อมีผู้มาครับโทรมาเบิ่งนะครับผม พอแล้ว
2,000
เอารุ่นราคาย่อมเยาครับตัวนี้ 9,000 เฉยๆ
ใช่เพชรลำโพง
9,000 ซื่อๆ ลูกไส้เพชรลำโขงคนวะ
อายุ6 เดือน
อายุ6 เดือน 9,000 ซื่อๆตัวเดียวนี่บ่
แม่นครับ
9,000 เฉยๆใครอยากเอาไปเลี้ยงไปเกลือต่อตัวเทิกบ่ แม่นบ่ ตัวเทิกเนาะ
ตัวผู้
เนี่ย 9,000 ซื่อๆเด้อพี่น้องใครอยากไปเลี้ยงต่อ
สูงเมตร 10
สูงประมาณเมตร 10ต่อรองได้เอาไปเลี้ยงนะครับ 9,000 เฉยๆส่วนสูงประมาณเมตรหนึ่งกับอีก10 เซน เตือนเราออกละ เรื่องหน้าตานิ่งดีขนาด
เชื่อง
โอ้เชื่องดี 9,000 เฉยๆลูกไส้เพชรลำโขงคนว่า ต่อรองเอาไปเลี้ยง จะพันขายได้นี่
รถได้บ่หลายครับ
รถได้บ่หลาย
ต้องห้างบ่หลาย
9,000 ครับเอาลูกไส้เพชรลำโขงโทรด่วนเบอร์ใดน้อง
093
093
320
320
9716
9716ครับผมตะการ 9,000 บาท ไม่ยางนะคือยางมันจะถีบหมดนี่ เจ้าบาทล่ะ 14,500 ตัวแม่ อีกตัวหนึ่งดิ
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวเถิก
6,000 ครับ
6,000 ตัวนี้ 6,000 ไปดมกดตัวแม่อยู่ 6,000 14,000 ตัวแม่อันนี้ตัวเถิก 6,000 ครับผมใครเอาไปเลี้ยงไปเกลือต่อรองได้อีก
ครับ
5,000 ขายได้บ่
ได้ครับได้
5,000 ก็โทรมาเด้อพี่น้อง 5,000 แต่ว่าบ่รวมค่ารถได้นี่เว้าอยู่ราคาอยู่ตลาด ตัวนี้ 14,000 เป็นตัวแม่ เป็นหยังอีกละ โอ้ต้นของเพิ่นเนาะ มื้อนี้บรรยากาศคึกคักหนาแน่นครับควายเนี่ยเขาหลายควายน้อยควายใหญ่หุ่นคนก็ต่อสนามมันไว้เลยทั้งหุ่น แม่ลูกก็มีอีกแค่บาท
3,500
ใครหาแม่ลูก 13,500 ลูกตัวเถิกบ่
ลูกเถิกครับ
นี่ครับแม่ รุ่นไพ่เซ่ยักหน่อยนะครับนี่ส่วนสูงก็ประมาณเมตร 10 เมตร 20เนี่ย อาจสิปาดบกม่วงได้แม่นบ่เอาไปปาดบกม่วงบ่หลังมัน <laughs> ลูกตัวเถิกนะครับเอาไปปาดมะม่วง นี่ครับเบื้องโค้งสร้าง พ่วงหางประมาณนั้นล่ะ เอาโทรด่วนเมื่อใดบัดนี้
098
098
389
389
8434ครับ
8434 ตะการเอา
ครับ
1 2 3กับแม่ลูก4ตัว แอ่แอ่ดีเว้ยหมอนี่ ลองเพลงม่วนนี่ล่ะ ควายหลายครับวันนี้ นัดนี่ค้นหาควายไปเลี้ยงหลายครับ นี่กำลังเบิ่งกันอยู่คือกัน โอ้ กำลังซ้อมกันอยู่ โอ้เขาท่าตัวนี้ เงาหางใหญ่แห้ง
โอ้ยมันจะมาสร้างว่าเดี๋ยวน้ำอยู่เวียดนาม บ่ทันไปฮอด
แค่บาทล่ะครับเพิ่นว่าแค่บาทพ่อ มันงามแน่เนาะพ่อเนาะม้วนลูกกระจอกนี่บ่แม่น อ๋อ2 ตัวร้อย <laughs> ตัวนี้1,000บ่ อ๋อสี่ตัวนี้เจ้าบาทพ่อตัวนี้5,000ตัวนี้4,000 2 ตัวหมื่น ตัวนี้20,000แต่ว่าก็มันก็งามกว่าเขา เขาท่าอยู่ ตัวนี้งามดีตัวนี้
กันกล้วยเฒ่ามันแม่นอยู่
โอ้เป็นใจใหญ่ไปหนาตัวนี้
นี่เจ้าสังเกตสวงน้อยๆเนี่ยบ่นี่ สวงเขากับปั้น
กล้วยแล้ว ขายอยู่หรอกนั่นแหละกำไรพันหนึ่งเนี่ยแล้วว่า
โอ้ยพันหนึ่งมันสิบ่เหลือบ่มันสิบ่เหลือที่
แข้งขาเกือบเล็บใหญ่ดี Sutthiwat ครับพ่อ
Sutthiwat บ่เนี่ย
ครับผม ได้แล้วบ่
เบิ่งอยู่เลย เอาก็เบิ่งในรูปคือยัง
มาขายบ่พ่อ
ซื้อ
อ๋อซื้อแล้ว อ๋อ
ได้
อ๋อ
ไปส่งก็ได้
Sutthiwat Sutthiwat
ครับผม ขายเรียบร้อยบ่พ่อ กำลังซ้อมกันอยู่
นั่นดิ
โอเคโอเคครับผม
ย่าง
เจ้าบาทละพ่อขายไป
ขาย17,000
17,000โอ้ สูงเกือบท่วมหัว <laughs> เกือบท่วมหัวพ่อเตี้ยกล้วยงามกล้วยงาม
เอาผมน้องไปไหนก็บ่เห็นจังเลย
ไปลาวแล้ว
โอ้อยู่แล้ว
อยู่ลาวแล้ว แต่สาวลาวแล้ว
เออขายขายเพิ่นนี่ไป
โอ้นี่ครับท่วมหัวเลยให้หลานหน่อยไปเลี้ยง
เก็บนั่งออกเก็บเออ
สูงเกือบท่วมหัวกัน
เออเนี่ย
โอ้เก่งเนาะจูงมาว่างเลย 17,000พ่อเราขายให้
นี่ให้เอาไปเลี้ยง
ร้านไปเลี้ยงแล้ววะ โอ้นี่ครับ งามดีอยู่ครับตัวนี้ก็พ่อเลี้ยงอยู่หมื่นกว่าบาท17,000
ร้านหน่อยเอาไปเลี้ยง
แม่บักใหญ่
นับไปบ่
จมูกโด่งดี
7,000เออเดี๋ยว16,000
อ๋อเออจำไปแล้วคือเหลือ16,000ครับผม โอ้ เขาท่า
นับไปเนี่ย
ขายเรียบร้อย นี่
นี่พวกตัวมันหูมันเป็นจังซี่นี่
ครับ
จังซี่นี่
เขาท่าตัวนี้โอ้นี่เด็กน้อยก็จับได้ไปเลี้ยง
เอาหูอีดีหำ
แม่นแม่น
ขันมันน่ะพ่อบ่อย่างอันนั้นดอก
ถ้ามันโหก็ไปเลี้ยงเนาะ
17,000
เจ้าผู้บ่าวข่อยแพงแค่นี้เลย
โอ้ย
เขาท่า
ตัวมันเป็นตะเลี้ยง
เป็นแต่เลี้ยงเป็นแต่เลี้ยง
ได้ยัง
โอ้ย17,000 อุ้ยเขาว่ามันหู
ซื้อเรียบร้อย
แค่นั้นบ่อยาก
เรียบร้อย
ห้วยให้น้อยขายได้ห้วย
น้องว่าว่างเสือกเลย
โอ้ยเขาบ่ขาย
ไปซื้อก้อนได้เปรียบ เออเราต้องมาก้นซื้อน้ำเนาะพ่อเนาะ เลือกก้นขายพร้อมเลือกก้นซื้อพร้อม
สมันเห็นตากัน
อยู่ปอไหนล่ะครับ
กระยามันจะบ่ได้ขาย
ป.3ซื้อว่าน้อง
นี่
น้องมะปราง
ดีเร็วข่อย
โอ้ได้ควายไปเลี้ยงเลย
บ่มัก
ป.3ครับน้องมะปราง
บ่มักข่อยของบ่
เลี้ยงหลายบ่อยู่บ้านได้เลี้ยงบ่อยู่บ้าน
เจ็ดเทื่อหนึ่งเลยเนาะ
หรือเขาก็เอามาเลี้ยงอ๋อเพิ่งซื้อไปเลี้ยง แต่ว่ามันโหดีนะครับเนาะเป็นแต่เลี้ยง
บ่กันบ่ฮู้บ่ยังไงเอานะ
แม่นโหดีครับไปเอาไปกินหญ้าเอาไปเป็นเครื่องตัดหญ้า
บ่มัน
ครับน้องมะปรางอยู่ป.3ครับซื้อไปเลี้ยงอ่ะประมาณนี้ครับพี่น้องมาลอยหลังอีกแล้ว <laughs> ป๋าเจกมาลอยหลังอีกแล้วครับของป๋าเจกแถว <laughs> จัดแถวก่อนแถว
มันเป็นเสียงของจริงเนี่ย
จัดระเบียบก่อนเอาจักตัวเอาตัวนี้
1500
10,500
18,500
18,500
17,500
17,500
15,500
15,000
ตัวนี้ 12,000
12,000
ตัวนี้ 15,500
ตัวนั้น 10,500โอ้ฟังเอาเด้อจื้อบ่ได้แล้วราคาต่อเอา
10,500ครับ 18,500 17,500 10,500 12,000 10,500
โอ้บ่หลงราคาพร้อมบัดนี้ <laughs> ตัวผู้ยักตัวตัวแม่ยักตัวบัดนี้
ตัวเดียวครับ 12,000นี่
ตัวนั้นตัวผู้เจ๊กเจริญตัวผู้ตัวเดียวเนาะตัวแม่ล้วน
นี่กินตลาดกาฬสินธุ์ 18,500ครับ 17,500อีกหน่อย 10,500
ครับผมนี่ตัวแม่นี่ครับรุ่นจิ๋วครับรุ่นร้อย
ตัวนี้ 15,500ตัวนี้ 12,000 ตัวนี้ 15,500
เม็ดน้อยๆนะครับรุ่นร้อยรุ่นเม็ดนิดๆนะครับผมเม็ดหน่อยๆนะครับช่วงนี้ตัวแม่เบิดตัวผู้ตัวเดียวตัวผู้12
12,000
12,000ตัวผู้ครับตัวแม่ส่วนสูงสูสีกันนะครับผมรุ่นหมื่นนิดๆครับช่วงนี้โดยรวมนะขยับขึ้นในบอลราคา
ขึ้นหลาย
ขึ้นจักพันพอ
ขึ้น 2,000
ขึ้นประมาณ 2,000เด้อพี่น้อง 2,000 ถึง 3,000 ก็ห้องเพื่อประมาณ 2,000 3,000 นั่นแหละที่มันขึ้นมานะครับผมหมื่นกว่าบาทแต่ก่อนก็สิบ่พอหมื่นเนาะเดี๋ยวนี้ขึ้นมาหมื่นกว่าแล้วนะครับผมถือว่าโดยรวมก็ขึ้นมาอยู่เด้อพี่น้องควายเลี้ยง ควายหน่อยควายเลี้ยงนี่ขึ้นมาอยู่แต่กี่ตัวบ่พอหมื่นได้นี่13,000 12,000โดยรวมโทรมาด่วนเบอร์ใดปะเบอร์โทร
096
096
830
830
3422
3422ป๋าเจ๊กเจริญนะครับผมนี่ เบาๆวันนี้เจ๊กโต
10,500 18,500 17,500 10,500 12,000 10,500
เริ่มแล้ววันนี้ <laughs> ผมนี่เริ่ม <laughs> เอาเบิ้งถ่ายเบิ้งดากให้นี่ครับ โทษได้พอเด้อ ตัวเถิกตัวแม่ตัวแม่โอ้ ดากมันรุ่นมันเล่นดีขนาดครับเบิ้งถ่ายถ่ายม่วนดี ครับถ่ายม่วนดี ครับถ่ายตัวเถิกตัวเดียวของปลาเจก โอ้เขาท่าเขาท่า ลายโตดากมุ่นดี พวกดากมุ่นมุ่นนี่หมื่นกว่าบาทหมื่นตัวนี้18,000บ่ปะ
18,500ครับ
18,500 17,500
7,500 10,500
10,500
12,000
12,000ตัวนั้นตัวเถิก
10,500
10,500ตัวดากมุ่นมุ่นนี่งามดี 10,500ตัวนั้น 17,000 18,000ตัวงามดีครับ สายเลี่ยง ตัวงามนี่เกือบ20,000เยอะเลยพี่น้อง ถ้าตัวใหญ่ก็นี่ก็20,000กว่าอยู่ ตามความงามเลยพี่น้องโดยรวมนะครับผมเหมาะอยู่ เหมาะเหมาะ สายเนี่ยครับพี่น้องเปิดราคาไว้
18,500
18,500
4 ปีกว่ากล้วยผูได้ดิ
ควายเถิกสายเนื้อ 18,500น้ำหนักก็สิประมาณ300ขึ้น300บวกอยู่เพิ่นว่า
อายุไหน
อายุได้ครับอายุ4 ปีแล้ว
4 ปีกว่า
นี่ครับ สายเนื้อล้วนๆเนื้อแคนๆเพิ่นว่าโอ้พี่ดีตอนละ ตัวเถิกครับ โอ้ย ตัวเถิกครับพี่น้อง 18,000ส่วนสูงก็สิประมาณ120นี่แหละบ่เกินนี่ดอก สายเนื้อสายเนื้อ สายเนื้อว่ากัน สายเนี้ยเอาโทรมาเบอร์ไหน
090ครับ
090
2345
2345
329
329
ครับผม
สายเนี้ย ของแท้ของแท้ อันนี้ก็สายเถิกคือกัน เถิกกับเถิก ผู้ขายกับเถิก <laughs> ไล่อะไรวะครับ
สองตัว22,000
เอายกคูเลย สองตัว
22,000
22,000สองตัว นี่ครับสองตัวนี่ครับ22,000ใครอยากเอาไปคุ้นไปเกลือต่อโอ้เสือกตาหน่อยมาเนี่ยพ่อหมอนี่นี่ หน้าตาเนื้อหนังสีสันส่วนสูงกับประมาณ125บวกครับแต่ละตัว สองตัว22,000ถือตัวละ12,000เนี่ยเอ้ย
ตัวละ11,000
11,000 11,000ถือตัวละ11,000
ตัวละ11,000
<coughs> ครับถือตัวละ11,000นี่ครับหน้าตา ถือตัวละ11,000เอาไปเลี้ยงเนี่ย ขยับจริงครับ ขยับขึ้นจริงเนาะพ่อเนาะ ตัวละพันสองพันอยู่ดอกโดยรวม
ดีกว่าเก่าอยู่ครับ
อย่างหน่อยๆดีก็เก่าดีดูดีขึ้นมา ใครอยากขายก็เอามาขายเด้อบัดนี้ <laughs> ดูดีขึ้นมาแล้ว ผู้ซื้อก็หาซื้อหลายแห่งมื้อนี้ โทรไว้เบอร์โทรไว้พ่อ
096
096
317
317
2771
2771 อำเภอศรีเมืองใหม่
ต่อได้ครับ
สองตัวครับถึงตัวละ11,000นี่ครับนี่ สูงตัวละเมตรเศร้าเด้อพี่น้องประมาณนี้ นี่ตัวนี้ก็รอดีอยู่ มาแม่นผู้จูงพอดว่า <laughs> เล่นของงามบ่
ของงามของงาม
โอ้เขาท่า คุณนี่คุณนี่คุณนี่
ขายเจ๋วันไปย้ำเพิ่น3,000
แค่บาทนะ
ไปย้ำเพิ่น13,000
13,000ห่วยคือเอาน้อยเถอะ
คนงามเลย
โอ้เป็นคนงาม ห่วย
ของงามแพงคนงาม
คนงามนี่ลดราคาให้พิเศษตัวนี้ <laughs> โอ้ เสีย13,000เท่านั้นเห็นคนงามมาซื้อว่าไรตัวนี้ นี่ครับ 13,000ขายให้ผู้ชายก็คือว่าไร13,000มาดิ
ใช่เอาสี่บาท
<laughs>
ยาบายแต่หีข่อย
เอาว่าไว้ว่าใหญ่
ยาว่าเยา13,000
<laughs>
เพิ่นเนี่ยยาว4,000
เออ ผู้ชายเอา14,000ผู้หญิงจะเอา13,000โอ้เขาล่า นี่ดีนี่ งามอยู่แม่สาวสวย <coughs> เขาทายเนาะพ่อเนาะ
12,000
ได้13,000มาดิ
เออจะได้13,000
เบอร์โทรไปครับ
092
092
685
685
1229
1229ช่วงนี้ฝนตกอยู่ค่าบ่ได้ตัด
ตัดอยู่เมื่อวานเนี่ยตัดอยู่
ห้วยตัดอยู่ที่สัน
เออตัดอยู่
ห้วยน้ำหนักดีที่สัน
น้ำหนัก
<laughs>
มันยศมันเมื่อมันยศ
น้ำไหลดีขนาด <laughs> เท่าแก่ไม่อยู่ค่าครับใครอยากขายมาอยู่ค่าก็โทรมา
เออ
อยากซื้อก็โทรมา
เออ
ซื้อขายมาอยู่ค่าพร้อมซื้อควายพร้อมขายควายพร้อมนะครับผม อำเภอ
ตาลสูง
ตาลสุมนี่ละสุดยอดเลย <laughs> เอา14,000เอาเงิน ผู้สาวเอา13,000
เอาเงิน
<laughs>
ผู้ชายเอาเงินสิ
ผู้ชายเอา14,000ผู้สาวเอา13,000โอ้เขาท่า เจ้าบาทพ่อ
14,500
14,500ตามสภาพตามราคาเลย โอ้ พ่อไปเลี้ยงอยู่ตัวนี้ ราคาย่อมเยาครับ14,000ตามสภาพเลยพี่น้อง นี่ครับก็เป็นแต่เลี้ยงนี่ดอกไปเอารุ่นนี้ไปเลี้ยงก็ได้ แม่สาวบางตัวอยู่หุ่น 18,000 <laughs> ตัวนี้ 14,000 ด้วยพี่น้อง
14,000 มันพร้อมสมหมดแล้วก็กินเนี่ยสมพร้อม
ครับผม เลือกเอาไป จะเลือกควายน้อยหรือจะเลือกควายอันนี้
เอาตัวนี้เลยพ่อ
ก็มีสองทางเลือก ก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ครับ 14,000 เหมือนของป๋าเจ๊กของ 18,000 ก็มีด้วยเหมือนตัวสาวหน่อย นี่ครับ เอ้า ตามสภาพต้นนะครับ ของอนาคตเป็นควายงาม ตัวนี้ครับตามสภาพเลยพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ 14,000 ครับ โทรมาเบอร์ใดพ่อ เบอร์โทร
083
083
734
734
4412
4412 14,000 นี่ครับ เอ้า เลือกเอา สิเอาตัวแม่สาวหรือสิเอาตัวแม่พร้อมผสมมันวะครับ ส่วนสูงก็ประมาณ 120 ไปปลายๆ ครับ บ่เกิน 130 หรอก ประมาณนี้ แม่นเป็นเอื้อยกับน้องอยู่บ่นี่ แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
จักบาท
29,000
อยาก
ครับ
เฉพาะแม่ดิ
พ่อแม่ก็ 20,000
20,000 คือเกลี้ยงมันหล่นนี่เด้ ขนจนบ่มีครับ ขนมันหล่นบ่หรือยังไง พ่อเรากำลังต่ออยู่เด้อพี่น้อง อันนี้ถ่ายให้เบิ่ง เฉพาะแม่ 20,000 ลูกก็สิ 9,000 นี่ละ พ่อเรากำลังซ้อมอยู่ โค้งมันใหญ่ดีอยู่ โครงสร้างโดยรวมใหญ่ดีอยู่นะครับผมนี่ หนาตันดี แต่ว่าทรงเป็นกิ่งเกี้ยง กิ่งเกี้ยงดีอยู่ ขนมันเกลี้ยงดี เกลี้ยงเก่า ลูกเถิกบ่ ได้ลูกแม่ตัวนี้ ลูกแม่ ลูกแม่ 20,000 กว่าบาท อันโทรมาจนขี้คร้านรับโทรศัพท์พอดว่า <laughs> พ่อใหญ่เราต่ออยู่เนาะ เอาอยู่บ่เบอร์โทร
บ่มีบ่
เอามาแม่ เอามา
093
093
431
431
6109
6109 พ่อใหญ่เราต่อรองอยู่ เอา เพื่อท่านเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่ครับ แม่กับลูก เอาลูกก็ขาย เอาแม่ก็ขาย แต่ว่าโค้งมันใหญ่ดีอยู่ ลูกแม่ยังดี เอา ชุลมุนจักหน่อยเด้อนัดนี่ คนหลายแฮง หาควายไปเลี้ยง หลาย ไผซื้อก่อนก็ได้ก่อน ไผต่อก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ต่อก่อนก็ให้สิทธิ์คนต่อนั่นแหละ ต่อก่อน เนี่ยเบิ่งบรรยากาศครับ หลายครับนั่นนี่ โอ้ ขายดีจนหัวฟู <laughs> ขายดีแฮง
เอาตัวนี้มา 10,500
นี่ครับ ขายดี ขายดี ปลาเจ็ก
15,000 ขาย
หัวฟูวัด นี่ครับ คนซื้อขายคึกคัก